สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่นาธานเดรกเปียกฝนตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่รู้แล้วไม่นับตอนไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นแต่ว่าที่แน่ๆนี่เราช่องเกมเมอร์ติดเมียนะครับแน่นอนเมียหนึ่ง มาอยู่ขนาดนี้เมียสองก็บอกขนาดนั้นแล้ว เรายังอุตส่าห์หน้าด้านมาอีกแต่ไม่ได้เราต้องช่วยซาลี่เพราะเรือต้นแล้วนะครับก็คือเราถูกจับมาที่เรือแล้วมันขู่ว่ามันจะฆ่าซาลี่ถ้าเราไม่บอกบอกความจริงซึ่งเราไม่เชื่อเราก็เลยไม่ยอมบอกและเราก็จะมาช่วยซาลี่ไม่ให้ถูกฆ่า ซึ่งบอกตามตรงผมยังไม่รู้เลยว่าตกลงซาลี่ถูกจับมาได้ยังไงหรือถูกจับมาหรือเปล่าวะ มันไม่บอกอะผมว่ามันบลัฟแน่เลยวะ ฮัลโหล ฮัลโหลกระโดดใส่อันใดก็ได้อ้าวว้าล็อกคอนี่แน่โดน โดนอย่างนี้ยังไม่รู้ไปหางานอื่นสมัครนะจ๊ะ ตรงนู้นสองคนซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง และเราก็ต้องใช้วิธีที่เรียกว่า ว่าว่าอะไรดีวะ เอ่อ อืม เปลี่ยนปืนดีกว่า ผมไม่ค่อยชอบปืนนี้เท่าไหร่เลยอะมันเป็น burst fire ก็จริงนะอันนี้ถ้า อย่างที่ว่าผมไม่ได้หาข้อมูลแต่เหมือนกับตอนนั้นผมอยากได้ปืน บี บี มาเล่นมันชื่อปืน Beretta เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม เอฟ มั้ง จริงๆแล้วมันจะมีเดือยข้างหน้านะครับที่สามารถดึงออกมาแล้วเป็น burst fire ได้แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้หรือเปล่านะแต่ทรงนี้น่าจะ Beretta แหละ ไปไหนแล้วอะ เฮ้ยมาเคลียร์ก่อนดิ ไปไหนอะ อ๋ออยู่มุมนู้นโอ้โห คลื่นลมแรง อืมเขาเรียกว่าอะไรนะเรือใหญ่อย่าอย่าออกจากฝั่ง ไปไปไป แวบฮึบฮึบไม่เจอหรอก ตาฝาดไปเองบ้าเปล่าไม่มีอะไร กูลงน้ำละกูไปละ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้ยคนนู้นก็มาไอ้คนนี้ก็มีเอาไงดีวะ นะไอ้นั่นก็เห็นไอ้นี่ก็เห็นไปยาวละเอาไงดีวะ มุดมุดงึมตะไคร่ขึ้นเต็ม อืมไปอย่างนี้ก็ได้อือ อ่ะ อ่ะตะแคงไปตะแคงงงไปงงโอ้โหคนอะไรเซิร์ฟคลื่นได้ แวบ มามุมนี้ก็ได้เออเนี่ยมุมนี้กำลังดีของดีกำลังดี อืม อืมเอ้า เอ้า อะไรเนี่ยมาดิมาดิมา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  เกะกะเกะกะไม่ใช่ดิหมายถึงอะไรนะเสียเวลาเออโอเกะกะเลยมันไปหมดแล้วสมองสมอง แวบ โอ้โหอ่ะ เฮ้ย หันไปก็โดนสิ โดนหนึ่งกรอบโอ้ยหยาบโอ้โหปืนลั่นเวนอะ โอ้โห พี่หูหนวกพี่ก็ไม่บอกไอเราก็กลัวต้องนานยิงขนาดนี้คนเขาก็รู้กันหมด ไม่เป็นไรช่างมาแล้วกัน ขอบคุณครับ ไปแล้วครับและเราก็ ยกสะพานอุ้ย โอ้หืมจะบอกยกสะพานลง บ้าจริงเน็ตเน็ตเข้าที่กำบัง แล้วไปเราหลบอะไรตรงนั้นโอ้โห หนึ่งสองเฮ้ยชาปะแป๊บน่ะไม่นี่ไงเข้าหลังโอ้โห ท่านี้หล่อมากขอบอก
Hang in there, son.
โอ้ยรอก่อนนะซอรี่ผมกำลังไป
On my way.
รอก่อนนะ <laughs> ซอรี่ โคตรเหนื่อยเลย กว่าจะผ่านถึงซอรี่เนี่ย
Oh, crap.
โอ้ยบ้าเถอะ <coughs> โอ้ บวก ไม่ได้สำลักน้ำ <coughs> ตกใจผิดจังหวะไอเลย บ้าจริงชีวิตมันจะอะไรขนาดนั้นโอ้โหทะเลคลื่นลมแรง แล้วเราไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย แล้วเราต้องไปทางไหนอะ เฮ้ยมีเจ็ตสกีเปล่าขอหน่อยเหอะ โอ้โหไม่มีเจ็ตสกี <laughs> มีแต่อืม นี่นี่นี่เฮ้ยกลมเกี้ยงกลมเกี้ยงเลยมา <coughs> อ๋อขอโทษโอ้โห โอ้ยมันไม่เป็นไร มันตายไหมนั่น ไม่ตายด้วยวะเอาวะเฮ้ย ได้ ใครมีเจ็ตสกีบอกหน่อย ส่งซิกอะไรครับเอ้ยซิก เอา ซิกอย่างนี้ไม่ให้อีกคืออะไรวะ ผมไม่เข้าใจ ไอไม่เข้าใจไองง ฮึม ดีละเอ้ยข้อศอกแตก ไหน แสดงว่ามีคอปเตอร์กำลังจะมา รีบก่อน มีคนอยู่ไหม ตกลงนั่นเพื่อนเหรอ ไอเราก็ยิงไปแล้วทั้งสองนัด
Don't leave without me, boys.
เอ้ยอย่าไปโอ้ยขอไปโอ้ขอไปด้วยสิเตะโอ้โหใจใจดีนะไม่ยิงด้วย
Oh.
โอ้โอ้งานงอก โอ้
Big wave!
ย ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่เพชรมัน คือ คนเราไม่ได้ตายเพราะคลื่นอย่างเดียวนะคือคือจะเรียกว่าไงครับคนเราอ่ะมันไม่ได้ตายเพราะคลื่นอย่างเดียวแต่เฮ้ยขอไปด้วยไปด้วยดิอย่างงกขอไปด้วยไอ้
Boys, leave me behind!
อุ้ยรอดเว้ย โอ้ คือคนเราไม่ได้ตายเพราะคลื่นอย่างเดียวเพราะว่าคนเราจะตายเพราะว่าไอ้ของที่อยู่ในใต้คลื่นอีกทีครับเช่นกระสุน
Like stone.
กระสุนเนี่ยแหละ กระสุนใต้คลื่นนะ เหมือนเจอศอกใต้น้ำเจ็บกว่าน้ำใต้ศอกแน่นอน โอ้ยขับเรือมันนิ่งๆหน่อยได้ไหม ระเบิดก็ไม่มีอ่ะโอ้โหโดนน้ำซัดไปหมดเลยระเบิด อ่าได้ได้ได้ เออมา อ่ะเล็งไม่ต้องยิงไม่ยิงไม่ต้องเล็งโอ้ยไปกันหมดแล้วสมองนี่ เข้ามาก็โดนใครสั่งใครสอนให้มาแบบนี้ โหลด เอาเล็งไม่ต้องยิงนี่เอาเลยมันต้องโดนสักคนแล้ววะโอ้ยโดนสองเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห สมองเอาสมองมารับกระสุนได้ดิอยู่ไหนอะ ผิดด้านผิดด้าน มามีใครอีก อุ้ย อืม อืมอืมหัวโล้นโยนหัวเม่งมาหนึ่งสองนั่นแหละขอบคุณ โอ้รอเวลานี้มานานแล้วอ่ะเฮ้ยโย่เฮ้ยเฮ้ยเวลานี้ไม่ได้รอนี่ต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอย ชิบหายแล้วโอ้ย ยิงก่อนถามทีหลังเอาแบบนี้เลยกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือเข้าที่กระบังซัดตัวใครยืนงงอยู่ไหมยืนงงเออยืนงงไป ยืนงงไป สาดสาดไม่ยั้งเลยว่าโอ้ยโอ้โหอ่ะอ่ะเอาไอ้มั่วเลยอ่ะทุกคนนะอ่ะอยากได้มาโยนมามามาซ้ายขวาหน้าหลังวิ่งยิงอย่างเดียวแล้วไม่สนแล้วว่าเออเปลี่ยนมุมนี่นี่ไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็งอย่ามาเยอะก็โดนเยอะอ่ะเลือกเลือกซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาไม่ต้องโอ้โหแบบนี้กูไม่อยากเลือกโอ้ย สวยละ เฮ้ยโอ้ย โอเคได้เวลาแล้วสละเรือแล้วเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันยิงเรือพัง โอ้ยมุมเกี้ยขอบคุณครับโอ้โห มันไม่ได้ถูกเลยเนาะไอเรือเนี่ยฮะ เฮ้ย ขอโทษ อ้าวตกใจตายเออถือว่าได้อยู่ shotgun shotgun อุ้ย อาร์ พี จี ไว้ทำไมต้องห้า อาร์ พี จี มารอบลำเลยอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะสังหรณ์ไม่ค่อยดีเว้ย อาร์ พี จี ก็ได้เมีย โอ้โหนี่โอ้ยอือหือ ไม่ให้มารยาทกันเลยเอ้ย ไปลงข้างเรือไปเอาหัวโขกนี่ตกเรือไปเฮ้ยปืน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 โถ่อะไรวะปืน โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ นี่นะโอ้ยตัวมันแน่นเว้ย ตัวนี้หนัก ของหนักใช่ไหมหนักมาก
Oh boy.
อ่ะแลกกัน ไปแล้วไอ้ อืม อืมเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ โว้ว
Oh shit!
ชิดลม
Where the hell did that come from?
มันมาจากไหนเนี่ยน่ะ
Yeah, two can play that game.
ยิงใครพี่อยู่นี่น้อง โอ้ย ใครยิงวะ เอาแล้วไงโอ้ยเอาโอ้ย อู้ซ้ายเหรอ โอ้โห เอ่ออ่าได้ จัดมา นี่แลกกันวู้
Let's do that again.
ขออีกรอบนะ อุ้ย สวยละ ไงดีวะเฮ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี อยู่ไหนเฮ้ยนี่แหละ อาร์ พี จี อ้าวยิงผิดลำไม่ใช่ยิงถูกลำแต่ผิดอันเอาแถมโอ้ย โอ้ดีนะพวกนั้นแบกอาวุธมาเยอะขออีกนั้น เรียบร้อยไหม เอ้ยไป ยู โอ้โหระเบิดสะบั้นหันแหลกแมก แจกแต่เฮ้ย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 ขอเวลาเฉลิมฉลองหน่อยไม่ได้ไงวะ โอ้ละ
There's a ladder.
มีบันได
We got one shot at this.
บันไดที่ไหนบันไลที่นั่นล่ะครับ โอ้โอ้ chapter สิบสี่ครับผม จะล่องหรือจะเละ เอาละได้เวลาขึ้นเรือคนอื่นเขานะฮะ อย่างน้อยก็ถือว่ามาทันเว้ย สุดยอดมากเน็ต โอ้
All right, Sully. I'm coming.
ซาลี่ ผมกำลังไป เหนื่อยลากเลือดเลย ที่สำคัญตะโกนเสียงดังอย่างนี้ ข้างบ้านไม่ด่าก็บุญแล้วนี่ ตอนนี้ก็สามสี่ทุ่มแล้ว <laughs> โอ้โหของสวยงามไปขายตลาดมืด ปืน แม่ไม่น่าหยิบปืนนี้มาเลยอ่ะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีใช้ อุ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้โหเจ็บหัว โอ้โห อะไรวะเนี่ย
Crap.
ใครผูกเรืออย่างนี้เนี่ยฮะแม่งเอ้ยอย่าให้รู้นะ กัปตันด่าเช็ดแน่ ถึงตายเลยนะพี่น้อง มีคนไหม ไม่มี
Gotta get up to the upper deck.
เอาละ ต้องขึ้นชั้นบนให้ได้ ว่าแต่ชั้นบนต้องไปทางไหน ประตูไม่มี โอ้ล้อล้นหนามไว้ครบเลย อะ อยากให้ขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ก็ได้ เย้ย แล้วมึงโดดไปทำไม ปีนก่อนเนท นี่คือตัวหายนะของแท้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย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  ไปแตะอะไรมันพังทุกอย่างเลยเว้ย ฮะ
No. Don't look down.
โอ้ยดอนลูกดาวไม่ต้องมาฟอร์ม สูงกว่านี้ก็ปีนมาแล้วเนทเอ๋ย รู้ โอ้ เรือนี้มันดูลางๆรกๆไงไม่รู้เนี่ยมีคนอยู่ปะเนี่ย เรือผีสิงใช่ไหม โอ้นี่มันเรือเก่ามากเลยคุณผู้ชม เก่าแบบเก่าสุดๆอะ ประเด็นคือ มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายสิครับรออะไร เพราะว่าผมใช้มือขวาจัดหูฟังอยู่ ผมเลยว่างแค่ด้านซ้าย ไหน
Oh, oh.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามสองหนึ่งเฮปเฮป ขอ ขอบคุณ โอ้ เอา pistol ดีกว่า ชอบปืน shotgun shotgun มือเนี่ยเป็นเทพที่สุดแล้ว อืม มีใครไหม
Here we go.
เอาละ ไม่รู้ว่าเราขึ้นมาใช่ไหม งามสิครับเฮิบ เก็บหน่อยอึ๊บขอหักคอหน่อยเออเฮ้ยหุ้ยระเบิดก็ได้เว้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไปต่อโอ้โห คอนเทนเนอร์วางอย่างนี้อันตรายนะเนี่ยจะบ้าเหรอใครเขาจัดระบบคอนเทนเนอร์อย่างนี้เขาต้องล็อก มันมันไม่ได้เลยคุณผู้ชมมันต้องล็อกนะไอ้พวกเนี้ยไม่ล็อกมันแบบ น้ำมันซัดเอียงแรงมากไม่มีทางหรอกที่คอนเทนเนอร์พวกนี้จะอยู่เอ๊ะแต่รู้สึกคุ้นๆเนี่ยเหมือนภาคแรกเราก็สู้ใครบนคอนเทนเนอร์และที่สำคัญที่สุดนี่มันลาน boss fight ใช่ไหม
Let's take a look.
ไหนดูซิหนึ่งสองสามสี่ โอ้ โว้ย บอกแล้วว่าอย่าป้างไง ขยะเยอะจริงๆไอ้พวกนี้เนี่ย ดูมัน เอ้ยอ่ะเห็นเห็นโอ้โห เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้บ้าจริง ใครมันผูกเรือวะ เออ บอกตามตรงอย่างเงี้ยโคตรอันตรายเลยโอ้ยเอ้ยต่อยหนึ่งนัดเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ อย่ามาแตะเพื่อนเล่นเนาะเพื่อนเล่นเนาะ เอ้ย มีปืนไหม shotgun นะ shotgun โอ้โหเฮ้ยอันนี้ก็ดีนะแต่ขอ shotgun ก่อน เฮ้ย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  อย่าเบี้ยวนะบีบได้เลยนะ สวัสดีครับล็อกคอโอ้
Where did that thing come from?
โอ้ยไม่เห็นว่าเมยเฮ้ยแจ้แพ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 ้ อ้าตาย ตะเลง เพียงเขาให้ปึ้งอุ้ยอุ้ยอุ้ย boss fight boss fight อันใด มาไงวะซ้ายหรือขวาโอ้เฮ้ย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 บี้บี้ ไม่ต้องมาหนีดิเก่งเก่งจริงก็อยู่เฮ้ย เอาเด้อ่าเธอมามามาแวบแวบ โอ้ยอือหืออือหืออือหือสีสันสีสันขอสีสันก่อน เฮ้ยเย้ยเย้ย เฮ้ยโอ้โหโยนสองลูกบ้าไปแล้ว ไหนเอาสิเอาสิโอ้ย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  แม่มีกำลังเสริม สวยเฮ้ยหืมตายยัง เออตายสักที
There we go.
โอ้มาเยอะๆรัวๆนุ่นโอ้อันนี้สวยกว่าโว้ย เอาเลย ของดีของดีพี่บอก เย้ยเอ้ยเอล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  เอา shotgun รัวๆเอ้ยแม่งก็ ทำใจไม่ได้เอาปักปักห้าสิบโอ้โหโอเคปักเลยปักยาวเลย ปักลีซอง ปัก ปักเป้าปักปักเลยเลยหมาปักเอาให้ทุกปักเลยมั้ยอ่านี่อุ้ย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 หมดหมดหมด อุ้ยปืนมันดีของมันแรงแซงทางโค้ง แหมนี่แหละกินขาดทุกส่วนส่ง ระเบิดระเบิดปึ๊บ ระเบิดระเบิดเอาระเบิดก่อนระเบิดก่อนเอออย่าไม่เปิดเอาระเบิดก่อนสิระเบิดครับระเบิดเออเท่านั้นแหละ อ่ะเปิดจ้าง้างครับง้างสิครับ ฮ่าโอ้โหมี สะ เอานักโทษไปขังฮะ
Thanks for the tip, Ramses.
โอ้ขอบใจรามิเรส รามารามิเซส รามิเอส เป็น ไม่ใช่บังนี่หว่ามันเป็นชื่อแบบลาตินอเมริกัน เอ่อสองชาตินี้มีหน้าตา
All right.
คล้ายๆกันอยู่นะฮะ
Right into the lion's den.
เอาละ ผมว่า โอ้โห ผมว่ามันล่อเราแน่เลยวะ
Let's try to do this quietly.
โอ้ย ของานเงียบและการงานนี้ เงียบหนึ่งเงียบสองคอหักบล็อก เสร็จหนึ่ง อืมโอ้โหเป็นคนเทาๆเขาเป็นคนเทาแต่เราขอ shotgun แล้วกัน อืม ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่ง ล็อกอึ๊บอย่าอย่าอย่า อย่าล็อกโอ้โหมันโอ้ อ่ะขึ้นก่อนแล้วกัน สีสันแล้วจ้าสีสันโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบโอ้ยมาจากไหนวะ เมื่อกี้มันบั๊กหรือไม่ก็โดนสับขาหลอกอ่ามาเว้ย เออ ไปแล้วโอ้ขึ้นขึ้นขึ้นมีคนตรงนี้แสดงว่าเราก็ไปตรงนู้นได้ดิเอ้าไม่ใช่ เฮ้ย pistol ก็ได้อ่ะสาย shotgun รัวๆโอ้โหเยอะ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 ไปเยอะไปเดี๋ยว เออ หนึ่ง สอง ไปเคลี้ยงเคลี้ยงมั่วก่อน โอ้โหไอตัวนี้ไม่เอาไอตัวนี้ไม่เอาอ่ะเคลี้ยงต่ออ่ะเคลี้ยงมั่วอ่ะ เอ้ย เอ้ยได้อยู่ ได้เลยเอ้ยเฮ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ถือว่าโกงถือว่าโกงนี่นะนี่นะถือว่าโกงเอาชิบหายละ ได้ปืนเล็กไม่ได้เอาของใหญ่ไป เอาของใหญ่ไป เอาของใหญ่กว่าไปอ่ะสองนัดเลยโอ้สวย ว้าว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  ว้าว เออรอดไหมไม่รอดเว้ย อืมสองนัดหนึ่งศูนย์เปี้ยงเขาให้ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนด้วยอ่ะ หมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้วนะ ขออีกนัดเออ โหเกลี้ยงแมวจริงๆไม่เหลือเลยสักกระบอกเดียวเฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ครับคุณผู้ชมครับ ของดีครับพิมพ์นิยมครับโอ้ยของโอ้โหล้ำล้ำมากชอบสุดยอดชอบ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 อ่ะต่อ ไปเล่นเป็นโนหน่อยดีกว่า โอ้ยกดผิดเฮ้ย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 งานงอก งานงอกงามไม่สวยอ่ะโอ้โห เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้
Oh boy.
โอ้โห โอ้ยชั้นสองไปแล้วเว้ยไปแล้วโอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ผิดชั้นไอ้ขอต่อยเออโอ้โหมันยิงลงมาอย่างนี้ใครจะหลบได้วะ เราใช้ sniper ก็ได้มาหนึ่งสองเอ้ย snipe เลยเต็มหน้าเลยปะโถไว้ โอ้ ไม่ใช่
Oh boy.
โอ้ ไอคนตรงกลาง เป็นคนกลางใช่ไหมนี่ไอคนโอ้ คนกลางอ่ะ คนซ้ายโอ้โหไม่สะทกสะท้านอีกเลย เอ้ย เอ้ยไม่โดน
Oh boy.
บ้าแล้วพี่น้อง ดีขอบคุณ ไหน หืมปืนไม่พอยิงเอาไงดี เหมือนมีสองคนอยู่ตรงนู้นหนึ่งคนอยู่นู่นเหมือนมีช็อตโอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โห ไอ้บ้าบอเอ้ยเล็งยากอยู่ไหนซ้ายขวาอุ้ย มาสิเอ้ยอุ้ยอย่าอย่าต่อยออกที่กำบังโชคดีถีบแล้ว แล้วให้หลบโอ้โห เฮ้ยเจ๊กูหลบไหนเนี่ย โอเคโอเค เอ่อ อ่ะเอาใกล้ๆตรงนี้แหละอ่ะ ไปไหนไม่ได้เลยเว้ย โอ้โอ้ยถีบมาถีบกลับไม่โกงไม่ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งเว้ย อืม ว้าวโอ้โหโว้มันระทึกเกินไปแล้วนะเดี๋ยวนะเอาไงดีวะเนี่ย เอ่อเอ่อ shotgun ยาว shotgun ยาวกับปืนสั้น มีปืนอะไรให้เก็บอีกไหม กี่นัดสามนัดเฮ้ยได้อยู่ขอหนึ่ง แม่นแม่นหนึ่งไม่โดนแม่นแม่นสองโดนนัดสุดท้ายในโลกนัดสุดท้ายในโลกไม่ตายไม่ตายเอาไงดีวะ วิ่งสิวะวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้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 ย shotgun ยิงโดนไหม เออเฮ้ยได้อยู่ ของมันยาวมันแรง ยังไงยังไงดีคิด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 โอ้โหเออไปอ่ะเยอะไปก็จัดไปสอง สองเม็ดเลยนะ ให้สามเลยอ่ะคนกันเองรู้จักกันเอาเบเหลือเม็ดเดียว เอ่อมีปืนอะไรปักเออเอาเอานี่ก็ได้วะเออสำรองใช้ไปก่อน ไม่เอา แล้ว pistol อ่ะ pistol pistol เอ้ยเมื่อกี้มี pistol อยู่ไม่ใช่เหรอหรือหมดแล้ว pistol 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 เออนี่เออมีสี่นัดก็ดีครับเฮ้ยเอ้ยตายกลางอากาศไปซะ sawed-off shotgun ขอบคุณครับว้าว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 เอ้ยได้อยู่ ยังไงล่ะสะใจไหมไอ้น้องฮะอุ้ยอุ้ย ไหนอะ โอ้โห โอ้โหระทึกเกินไปละไปไหนอะ เอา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 ไปไหนอะ ใครยิงมาวะเนี่ย โอ้โหโหลดโหลดก่อน โหลดหนึ่งครับ โหลดสองครับ แม่นเกินไอ้พวกนี้ ตูมเดียวอยู่ตูมเดียวอยู่อีกตูมหนึ่งอยู่ไหม เออ จบ เออ โอ้โอ้อันนี้เจ๋งเว้ย เอ้ยกว่าจะผ่าน ปะ exit ละ ลาขาดละงานนี้ อ้าวตามอีก อ้าว อ๋อไปทางนู้นครับ โอ้คือลมแรงคลื่นห้า ฟุต
Gotta get down to the hold. Find Sully.
ต้องไปเจอที่คุมขังหาซารี่บ่นแต่หาซารี่นั่นน่ะอย่างที่ว่าเนทโดนหลอกแน่นอน โอ้โหไฟซะจ้าไม่บ้าครับ ไม่บ้าทำไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ย Master Ninja Achievement Unlock แสดงว่า เรานั้นมาเป็นสาย stealth กับผีเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย โอเคนินจาเขาใช้ระเบิดอะรู้ไหม
Oh, great.
นินจาเคลี้ยงไม่ถูกอีกเวนเออเออโอ้เอาไงดี นินจานินจาไหม นินไหมไม่นินดีกว่าเว้ยเอาไงดี โอ้โหหมอก เห็นแต่หมอกขาวไม่รู้ว่าอะไรแต่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน เฮ้ยตายเว้ย เฮ้ยอย่าเปลืองกระสุนโอ้ย ขายุบเลยเอาปืนฟาด อย่ามาแตะไม่เอ้ย เอาละมีใครอีก แสดงตัวมา กินข้าวไม่ล้าง กินอาหารไม่เก็บถ้วยไอ้พวกนี้ต้องโดนยิงสั่งสอน ผมจัดเรือได้รกเกินแสดงไว้ปล้นเรือสำราญที่ไหนมาแล้วทำเป็นคลังแสงของตัวเองใช่ไหมเนี่ยสังกะสีเต็มบ้านเต็มเมืองเลย อืม อ่า ฮะ
It's gotta be down this way.
ต้องไปทางนี้แน่นอน เอาละครับเป็นฝั่ง maintenance นะฮะ แหม คุณผู้ชมเคยไปเที่ยวเรือสำราญไหมในชีวิตผมผมยังไม่เคยไปเลยอยากรู้เหมือนกันมันสำราญจริงไหมแต่ที่แน่ๆโคตรแพงเลย แล้ว มันเป็น เรือคา โก้
There he is.
เฮ้ย เฮ้ยซอรี่โดนจับจริงๆเหรอเนี่ย ผมนึกว่าล้อเล่นนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปไม่ได้ละต้องรีบไปช่วยละนะรอผมก่อนนะนะผมกำลังไปนะนะ แวบ แวบ อ่า ไว้ใจได้ไหม
Sully!
นะ นะ
Sully! It's Nate!
นะนะผมเนทตื่น นะ ทำไมนะ
Sully?
นะ นะหัวน้าหาย
He's not here.
ว่า เขาไม่อยู่ที่นี่ กูโดนต้ม
Crap.
ไม่น่าโง่เลยเรา
Nathan,
เน ธัน
you have given me so much trouble.
นายสร้างปัญหาไว้เยอะนะพวกแต่บอกได้
I promise you,
เลยนะ
gonna end it now.
ทุกอย่างจะจบตอนนี้พาทีแล้วผมพาไป อินเดียจริงๆไม่ใช่เนี่ย
Never had him, did you?
เป็นคนอเมริกาใต้
Of course not.
ไม่นะฉันหลอกจะไม่ได้จับเขามา
Pirate.
อย่าลืมสิกระผมนั้นเป็น pirate นะจ๊ะ เป็นคนอาหรับ
Yeah, that's right, buddy. Keep laughing.
อ่าขำไปเหอะครั้งที่แล้วก็โดนต่อยไปเหรอจัดการมันเอาตรงเป็นคนอาหรับิกตรงอินเดียเหรอโอ้นี่หัวโขกระเบิดมาเคลี้ยงคืน โอ้โห อย่าต่อรองกับคนถือปืนจำไว้ โอ้ไปเลยครับนายโอ้ยมีผู้ชายหิ้วปีก chapter สิบห้านะครับจะจมหรือจะว่าย ว่ายล่ะว่ายล่ะอย่ามาได้ไหมโอ้ โห ผมว่ายยาวเลยครับงานนี้ เออว่ายละ ว่ายละโอ้โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่กับ part หน้านะครับกับช่องเกมเมอร์ติดโอ้ยเกมเมอร์ติดมีติดกระสุนติดกระสุนโอเคแค่นี้ครับบ๊ายบาย